Better Community ชวนปลุกพลังนักลงมือทำ Community in Action เมืองปรับตัวด้วยพลังชุมชน พบกับบทบาทของนักลงมือทำและอาสาสมัครในสาขาต่างๆ ผ่านนิทรรศการและกิจกรรม จากเครือข่ายกว่า ห้าสิบ องค์กร ที่จะจุดประกายความหวัง และปลุกให้ลุกขึ้นมาเป็น Active Citizen ร่วมกันในการที่จะริเริ่มและผลักดันให้เกิดชุมชนที่ปรับตัวได้และอยู่รอดในวันที่โลกไม่เหมือนเดิม พูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมอง ผ่านเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจ ผ่าน สาม พื้นที่สุดสร้างสรรค์ ได้แก่ Inspiring Showcase Connect the Dots และ Gathering Space
ทุกสิ่งจะดีได้เริ่มต้นที่ตัวเรานะคะ
สมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่า
ไทยเบฟมุ่งมั่นเป็นพลังขับเคลื่อนความยั่งยืน เพื่อสร้างสมดุลที่ดี เพื่อโลกที่ดีกว่า บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน
ภัยพิบัติสะเทือนพลเมืองโลก ถึงเวลาปรับตัว ร่วมมืออย่างยั่งยืน Sustainability Expo SX สองพันยี่สิบห้า มหกรรมด้านความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน สิบ วันจัดเต็มตื่นตากับเทคโนโลยี ฟังเสวนาตัวอย่างการลงมือทำจริง เต็มอิ่มจากเหล่าเชฟชื่อดังช็อปสินค้าดีต่อโลกครบจบในที่เดียว SX สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก กันยายน ถึง ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์พอเพียงยั่งยืนเพื่อโลก
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน